แดดเดียวไหม
ทำอะไร
หัวหงอกอีกแล้ว ฮอดยามหัวหงอก
แม่ทำอะไร จะกินอะไรวันนี้ หมกปลาเหรอ เอาปลาคือแข็งอย่างนั้นล่ะ <laughs>
เอา
ปลาอะไรคือจะพอกินสามตัวเอง
กินสองคนหนึ่งเนาะ
อันนี้แม่ก็จะทำหมกปลานะครับ
สิหมกปลาค่อจ้ะ
อุ้ย ปลาช่อนน้อย
อเมริกา ตัวใหญ่มันกินไปแล้วเนาะ ตัวใหญ่แม่เฮ็ดอันเป็ดตาแล้ว
ทำ
น้ำโชค หลายวันแล้ว อันนี้เอาไว้ในตัว
ว้าย
น้ำโชค เธออย่ามาวุ่นวายนะ น้ำโชคเธอน่ะ
อันนี้ทำกินนะครับ อาหารเย็นของคุณแม่ว่าหมกปลา
หมกปลาใส่ใบหอม แล้วก็ใส่อย่างวะ โอ้ย น้ำโชคเธอน่ะ อย่ามาวุ่นวายลูก
เออ ลูกแหละเนาะ
ก็ลูกแล้วเนาะ เขาเลี้ยงเป็นลูกนะ เขาไม่ได้เลี้ยงเป็นสัตว์นะคะ
คือไม่หมกอันนี้เบิ่ง หมกแมวสิแม่
ขี้เห็นติ หมกเห็นติ <laughs> มาลาจะมาวุ่นวาย พ่อเอาไปเลย เอากันไปเลย มันสิเอามือมาแหย่ มันแหย่ที่ดีได้เก่ง มันเห็นปลา มันแหย่ <laughs> มันเอามือ
นั่น
เอ้ย น้ำโชค เอาไปเนี่ยพ่อ
อันนี้เลย
บักหลาแม่มันสงสัยปลา
มันก็อยากกินเนาะ แสดงว่าต้องหมกเผื่อมันด้วย
โอ้ย มันบ่กินดอก โหน เขากินกุ้งโลละ 220 พุ้นนะ
พุ้นนะ
แล้วก็มีอาหารเปียกด้วย
อาหารเปียก อันนี้คือหมกปลา
หมกปลากินแลงจ้า
จะเสร็จตอนไหนจะได้กินด้วย
บอก มันบ่แล้วง่ายได้เก่ง การหมกปลานี่ มันไม่เสร็จง่ายนะจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
หมกปลามันเฮ็ดยาก ส่วนที่ไปตำข้าวเบียร์ข้าวเบอร์อีก
เอา
มันมีข้าวเบียร์นะ
แล้วทำไมไม่ทำอย่างอื่นเลยให้มันง่ายกว่านี้
ก็มักยาก
<laughs> แต่อยากกินหมกนี่เหรอ
ก็ตอบง่ายๆก็คือมักยาก
เออ
เมื่อกินแซ่บมันก็ต้องยากได้เก่ง
อุ้ย
ถ้าเฮ็ดง่ายๆ ถิ่มลงคลองก็ได้
เออ
อันนี้เราอยากกินอร่อยเราก็ต้องทำยากๆ ยุ่งยาก
หมกปลานะครับ
หมกปลา มันมีขั้นตอนเยอะแยะนะคะ
เนี่ย
เพราะว่าเราต้องเอาไปโคเล เราต้องไปตำข้าวเบียร์ เราต้องไปตำเครื่อง แล้วก็โคเลโคเลใส่กัน แล้วก็มีผัก มีต้นหอม มีผักชีลา
เออ
ว อุ้ย มันแซ่บเลยเก่ง
อันนี้ไม่ใช่เชฟกระทะห้าง อันนี้เชฟหอยห้าง
บ่อยากเว้าดอก เชฟอีหยังก็ได้
เนี่ย ก็เชฟไงเนี่ย
เชฟประจำตัวนี่แหละค่ะ เชฟประจำ
หั่นเป็นชิ้นเลยเหรอคุณแม่
เสียเฮ็ดไหนใส่สับดี สับมุนๆ แม่นบ่
คือคิดว่าเหมือนลาบปลาดุกงี้ไหม
โอ้ย จะมาว่า บ่สร้างตัวนั้น เอาบีมันออกเมื่อกี้เนี่ย บีมันออกเลยนะคะ
ดี ดีก็คือขี้มัน
บ่แม่นดอก
ดีก็คือดีมันขมๆ อ่ะ
เออ
นี่นะครับแม่
อันนี้ก็ได้แล้วหนึ่งตัวนะจ๊ะ ก็ทำแบบนี้ เขาสิไปหมก
เอาคือไปทำให้มันขาดล่ะ
เวลามันสุกบ่ได้จิ้มยาก มันออกของมันเองเก่ง
เต
อย่าปัญญาอ่อนปานนั้น
อ๋อ ก็หั่นให้มัน ก็ไม่ต้องไปให้มันออกเองก็ได้ตัว
เขาเฮ็ดแบบให้คนถามนะ ถ้าไม่ทำแบบนี้คนไม่ถามนะ
เออ เออ
แม่นบ่
เออ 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 ต้องคนถาม
ก็เนี่ย นี่เบิ่ง มันแค่กินแบบนี้ แม่นบ่ เขาทำให้มันสวยไง
ก็แทนที่จะให้มันขาดไปเลยก็จบแล้วไหม
ก็ทำให้คนถาม
เออ เนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวมันก็ติ้ง
อุ๊ย น่ากลัวมากเลย
เวลามันไปถูกความร้อนนะ มันจะขาดปัดออกเลย
มันจะหลุดออกเอง
เออ ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปคิดยากนำมันดอกจ้า อะไรมันก็สู้ความร้อนไม่ได้ดอกจ้า นี่ไง บีมันก็ออกแล้วนะ
เออ เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวเอาบีมันออก เนี่ย มันก็จบ
เชฟหอยจ้ะ
บ่เชฟหยังน้ำพุงหมูดอก เชฟบ้านๆ นี่ เชฟประจำครัวเรือนนี่
ก็เชฟครัวเรือนหอยนี่แหละ
ปลาแดกปลาร้านี่ล่ะ
ใส่ปลาแดกไหมเนี่ย
อุ้ย ใส่ตัวน้อยแห่งแซ่บ
หมกปลานะครับ
ชีวิตฉันขาดปลาแดกไม่ได้ค่ะ
มีใบตองหรือยัง
มีแล้ว ยายเบนหามาให้หมด
ยายเบนหามา
อันนี้มันก็ไม่ขี้หรอก เพราะมันหลายวันแล้ว ก็อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกิน เฮาก็บ่ต้องว่าเพี้ยนพินิจว่าต้องสวยงามอลังการ
เออ เออ เราทำกินเอง ขอแค่อิ่มเนาะ
เออ มาได้กินแซ่บนอนหลับก็เอาละค่ะ
เออ
เพราะชีวิตของเราน่ะ
ชีวิตของเราอะไร
ชีวิตของเราน่ะ ขอให้แซ่บมื้อๆ ไปนอนหลับ
กินอิ่มนอนหลับ
กินอิ่มนอนหลับ ตื่นขึ้นมามันก็สบาย ถ้ากินบ่อิ่มนอนบ่หลับ ตื่นขึ้นมาก็หิวจ้ะ การบอกความจริงเป็นสิ่งที่บ่ตาย
เออ ตื่นขึ้นมาก็หิว หิว หิวแล้วนอนไม่หลับเลย
นอนบ่หลับค่ะ ผู้ใดว่ายามมื้อแลงนี่กินบ่ได้ดอก 6 ทุ่มได้ลุกขึ้นมาปั้นข้าวกินจ้า
เออ
อีหลี นี่นะ บ่เชื่อก็ลองเบิ่งโลด
เสร็จแล้ว ต่อไปทำอะไรครับ
ก็ล้างตัว สิว่าบ่ล้างอีก
กินเองก็ล้างเหรอแม่
หาเว้าเนาะสู ก็เว้าให้คนอันคอมเมนต์ด่าแม่จริง คนเห็นด่าแม่ดี แต่ว่าก็ดีใจได้เก่ง
เออ
พอเซาซีเรียสแล้ว
เออ
บ่หันซีเรียสเด้
เออ
อีนางอัจฉริยาเนี่ย
อนัญญา
อนัญญามาด่าแม่เนาะ แม่ก็ซีเรียสได้ว่าแม่บ่มัก แต่ว่าเอฟซีลูกๆ เขาไปหุ่มมันด่ามันเยอะเลยเก่ง
เออ เขาไปทัวร์ลงแล้ว
เฮ้ย เลิศหลาย แม่ก็เลยดีใจขึ้นมาได้เก่ง ว่ายังมีคนซอยเหลือเฮาอยู่เนาะ
คนเขาชอบ ใครมักไผมักมัน เขาว่า
แต่ว่าแม่ก็ดีใจเด้ ว่าเพิ่นยังเข้าข้างเฮาอยู่เนาะ เพราะว่าเฮาบ้านๆ จังซี่เนาะ น้ำก็มีกินมีใช้อยู่เด้ล่ะ เออ กินน้ำก็เลิศเด้ล่ะ เปิดทวนๆ นะจ๊ะ
เออ
อันนี้คือล้าง ล้างอีกจ้า ปฏิว่าล้างเท่านั้นติ
เออ
ล้างจะว่าหลอนแก้แซ่พุ่นละค่ะ จะว่าขาวอืดตื้อพุ่นละ
เออ ดีนะไม่ใช่ซันไลต์ล้างอีกเนาะ
บ่ละ ล้างซันไลต์ปัจจุบัน สิ่งตกค้างอีกละเก่งแห่งยาก ระวังยาก เนี่ย การทำเนี่ย มันสู้ล้างไม่ได้หรอกค่ะ สไลด์ก็อยู่นี่ค่ะ
เออ
เห็นบ่ หลอนเก๊กแซ่ขาวจัวนะจ๊ะ
เออ ล้าง อันนี้คือล้างพวกขี้พวกอะไรออกเนาะแม่เนาะ
บัดนี้ เออ ถ้าใส่ถุงมือมันก็บ่คัก น้ำก็เข้าไปถุงมือครับ อันนี้คือ
เออ
เราทำเนี่ย
เราก็ล้างอยู่
นี่ แล้ว มือเราสะอาดที่สุดค่ะ
จ้า
สิ่งอื่นไม่สะอาดหรอกค่ะ เห็นไหมเนี่ย มาลีตราหามาสนุกขนาด
ต่อไปทำยังไงครับ
เฮากา อันนี้คือหมกกินแลงค่ะ บ่ต้องเฮ็ดหลาย อันนี้คุณพ่อเราไปหาปลามานะคะ อันนี้
แล้วจะเอาไปไหน
มันก็บ่แล้วอยู่นี่ดอก เขาต้องไปครัวตัวนู้น เดี๋ยวล้างเขียงก่อน สิว่าเขียงบ่ล้างอีกแล้วเนาะ เพราะว่าเรามีแม่บ้านนะคะ ถึงเราไม่ล้างแม่บ้านก็มาเก็บล้างให้หมดนะจ๊ะ แม่บ้านเพิ่นดีคือหยังนี่เพิ่นเฮ็ด แต่ห้องน้ำห้องหนองเพิ่นหาให้เฮาหมด เฮ็ดให้เฮาหมด คนเฮาน่ะ มันก็มีจุดล้างของมันอยู่หั่นล่ะ อันที่คุณไม่เห็นคือเรายังไม่ล้างไง คนเรามันก็มีล้างนะคะ แต่หีก็ล้างยามมื้อแลงเด้อ
อะไร
เอ้า แต่หีก็ล้างยามมื้อแลง
เออ ล้างเช้าก็ล้าง
เออ มื้อเช้าแม่ก็อาบน้ำอยู่เด้
เช้าก็ล้าง
เออ กะลีอยู่เด้
เออ ลี่หาง
ลี่หางจ้ะ เห็นบ่ มันก็สะอาด คนเฮาน่ะ มันก็มีความสะอาดหมดทุกคนนั่นแหละค่ะ อย่ามาว่านู่นนี่นะ เพราะว่าที่เก่งทายน่ะมันเก่งแม่ มันมักเอา แบบว่าเฮ็ดฉุกเฉินให้คนเบิ่ง
เออ
แต่เราก็มีเวลาของมัน อีหยังก็มีเวลาของมันหมด ก่อนจะสะอาดได้มันก็สกปรกทุกอย่าง ถ้าไม่มีความสกปรกมันก็สะอาดไม่ได้นะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือเหตุให้คนถามนะ นี่
ล้างแล้วนะจ๊ะ
นี่ เกี่ยงขอร้อน ขาวเออเตอร์แปลว่ากระดาษจ้ะ
ว้าว
แปลว่ากระดาษทิชชู่เอาโลด อันนี้เราก็จะไปทำการนะคะ
ทำการอะไร
ก็ทำการครัวตัวเนาะ เฮาก็ตำนู่นตำนี่ ตำพริกแกงใส่ ตำนู่นตำนี่ตำนั่นใส่ เราจะทำการหมกนะจ๊ะ
นะครับ อันนี้ก็จะหมกปลากินแลงของแม่หอยร้อยชุด
เห็นบ่นี่ แม่เบนนะหามาให้เมิดแล้ว ทั้งผักอีตู่ทั้งตะไคร้นะจ๊ะ แล้วก็จะตำเครื่องมันนะคะ
หอมด้วยใช่ไหม
เอามาเลยตระหอม ก็หอมนะเนาะ แต่ว่าขาดหอมบัว
นี่ครับ อุ้ย
เห็นบอกว่าสะอาดจริงๆ ครัวสะอาดมากนะคะ เพราะแม่บ้านเขาทำให้เลิศมาก อันนี้เราจะทำอาหารกินแลงนะจ๊ะ อาหารกินแลงนะคะเด
เราจะใส่พริก
ฮะ
แล้วก็อะไรอีก
กะตำเคียงมันเบิดนี่แหละ
ใส่ข้าวเบืออยู่ไหน
อุ๊ย เออ ข้าวเบือ ต้องเอาข้าวเบือมาใส่ต่างหาก แม่มักข้าวเบือเป็นอุ้ยตุ้ยได้เก่ง
อะไรข้าวเบืออุ้ยตุ้ย ชอบเหนียวเหนียว ใช่ไหม ตำพริกแล้วก็จะใส่หอมนะครับ
ก็ตำ เดี๋ยว ข้าวเบือจะตำที่หลังก็ได้ แต่ว่าอยากตำข้าวเบือลงอ่ะ เอาก่อน
นู่นไปเอาอยู่นู่น
แม่เด่นมากเขาให้ไปใส่เนี่ย ยายเป็นหมาไว้ให้แล้ว มันเอาไปใส่วาง
นั่น
มาในตราที่มันเจ้าบริสองมันอยู่ดีเองก็บ่บอกแม่ นี่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะ เฮาต้องเอาไว้ตะแกรงให้มันสะเด็ดน้ำก่อน มันยังตำ ตำลงไป
ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวเราเนี่ยแหละนะ
เคยว่าเขาแช่น้ำ เวลาหมกมันจะเป็นตุยๆ
เออ
แต่ว่าคือบ่มีหอมกับผักชีหรอก ยายเบนว่าจะไปซื้อ
ก็ดีเลยหอม
ไม่ใช่ มันมีหอมต้นไง
อ๋อ ต้นหอม
มีต้นหอมแล้วก็มีผักชีลาวหอมมันยังแซ่บ แต่ต้องทีหลังอยู่แหละ
นี่ครับ เป็นการทำแบบง่ายๆ เนาะ
ก็สิยากอีกกระโดด อย่าไปเฮ็ดพิธีการหลาย พิธีการเยอะมันไม่ดีนะคะ สรุปแล้วก็คือเป็นอาหารเหมือนกัน อันนี้แม่บ้านล้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใส่ตะไคร้ลงไปครับ
ใบมะกรูดก็อยู่ใส่ โอ้ มันต้องได้หาอีกเยอะแยะน่ะ
นะ
อันนี้เราไม่ตำนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเวลาเราจะกินตอนมัน ถ้าตำแล้วมันมุ่นไปเบิดจริง
เอาก็ตำพอแบบไม่ต้องแหลกมากไง
เออ คันโคโลเคลีได้อยู่
เพราะว่าถ้ากินอันนี้เดี๋ยวฟันไม่ดีกินไม่ได้นะ
มันสุกมันก็อ่อนอยู่
เออ นี่ครับ
มันก็แหลกเลยเว้ย เสียดายความแหลก
เออ แค่นั้นแหละ ก็แบบโคโลเค
บริตราหามา ขาดใบมะกรูด ยังไม่ไป
นี่เสร็จแล้วนะครับ
มันซ้ำใหญ่โพด
โอ้ยเนาะ
เก่ง เก่งไปใส่มา
กลับบ้าน ร้อน ไปหลบร้อนมา อ่ะ แล้วใส่กะละมังเลยเหรอแม่
เออ มันได้แปดเลยดิ ถ้าเขาสิไปใส่แนวอื่น มันก็ อันนี้มันก็แปดเลยเว้ย ไม่ใช่แปด ไม่ใช่เจ็ดนะคะ มันแบบว่าเราต้องใช้ภาชนะตรงนี้ครัวเลยไหม ถ้าเราเอาไปใส่แนวอื่น มันก็ต้องเปลือง เปลืองภาชนะของเรา
เหมือนยำเนาะ
โอ้ย
เหมือนตำเครื่องยำอย่างเงี้ยเนาะ
เห็นบ่ มันรสนะ
มันจะเข้าเนื้อไหมเนี่ย
ข้าวโพด
เออ
อุ้ย อยากได้ผักน่ะ
ก็นี่ไง
อยากได้ผักชีกับผักหอม อันจานอยู่ในตู้เฮานี่มีผักหอมยังบ่ ผักหอมบัวยังบ่ เออ ผักอีตู่มีอยู่ เออ ก็สิได้ใส่แต่หอมแดง เอา หอมน้อยก็มีแล้ว เออ อันนี้บ่ เออ บ่มีก็บ่ใส่ มันหลายแล้วล่ะ อันนี้ปฏิว่า เอาคือบ่ล้าง แม่เบนล้างไว้ให้เรียบร้อยนะคะ หล่อนน่ะเฮ็ดไปเบิดแล้ว
ผักอีตู่เนาะ
ผักอีตู่อีแตนนั่น
ก็จะใส่แบบนี้เลยนะครับ หมกทั้งกะละมังเลยนะ
บ่รู้เรื่องหยังดอกเก่งนี่เฮ็ดแนวกินบ่เป็น
ก็จะดูจากแม่ไงจะไปทำ
เพราะว่าที่จริงน่ะ ถ้านั่นมันสิมีใบหอม ใบหอม
ต้นหอมเหรอ
เออ ต้นหอม
แล้วก็ใบมะกรูด
ผักชีพร้อม เอ้ย ใบมะกรูด ต้องไปเอาใบมะกรูด ไปเอาใบมะกรูด
อยู่ไหน พาไปเอาใบบักกูด
อุ๊ย นี่มันน้ำแดงอะ
น่ากลัวมากเลย <laughs> น้ำบ้านเนี่ย
เอาเขาก็มีหลายซอกหลายมุมนะเอง
ไป นี่ นี่ ดึง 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 ดี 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 โอ้ย กว่าสิแล้ว วัตถุดิบมาอ้อมบ้านเลยนะ
ก็เลยเนาะ เก่งมาเบิ่งบักมี่ดกดก พุ้นน่ะ ว่าบักมี่ดกดก
เราจะได้กินตอนไหนแม่ มันจะสุกกี่โมงอะ
บ่รู้อะ
นี่นะครับ ใบมะกรูด
ก็แค่นี้ละ เอาแค่นี้แหละ ไม่ต้องเอาเยอะ
นี่ นี่ กว่าจะได้นะครับ แต่ละเมนู ตึง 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 ตึง
เฮ็ดดีก็ได้สิ เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดดีเนาะ
เขายังว่าย้ายกระเทยเฒ่าอยู่
ผู้ใดสิบ่เฒ่าเก่ง
เขายังว่าอะไร ฉันนี่แหละบ่มัก <laughs> สติ
บ่แม่นเก่ง คนมีปมเด้เก่ง แม่ว่าอีอันนี้นะ อีอันนี้มันไปญาติผัวกระเทยมาแท้ๆล่ะ
เออ เออ
ก็มันสิบ่มักกระเทยเด้นี่ อีหลี ผัวมันน่ะต้องเป็นผัวเก่ากระเทย
เออ เออ เออ
อีหลีเก่งแม่ว่า
มันก็เลยมีปมเนาะ
เพราะว่าทุกวันนี้น่ะ ก่อนจะมาเป็นผัวผู้หญิงเนี่ยก็ต้องผ่านผัวกระเทยก่อน
เออ
อีหลี
เออ เออ
อีหลีเด้อ แม่มั่นใจเลย
มั่นใจ
มันยังเกิดปมว่า
มันก็เลยมาว่าเราเนาะ เออ
อีนี่ไปญาติผัวกระเทยมาได้นี่
กว่าจะเสร็จทุกคนดูสิ
โอ้ย มันเป็นชีวิตของเจ้าของเนาะ มันต้องได้หาเนาะ มันบ่เป็นหยังดอก เราทำกินเอง
ไม่ทำขายมั้งเหรอ เผื่อลูกค้าเห็นคลิปนี้แล้วอยากกิน
อยากกินก็ไม่ได้กินจ้ะ อันนี้คือล้างแล้วนะคะ
อ่าฮะ
ยังไม่ทัน
ก็จะเด็ดใส่แบบนี้นะครับ
กระเด็ดไปเลยนั่นแหละ บ่ต้องซีเรียส
เอาง่ายๆเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดยากแล้วมันยาก
ใส่ขนมจีนด้วยไหม
บ่ล่ะ ไฟมืดไปเนี่ย เอามาเลยตะดามา
เกือบ
ลูกหมดมือ
อันนี้คือการปรุงแล้วนะ ชูรส แล้วก็น้ำตาลเหรอแม่
น้ำตาลจะใส่เฮ็ดหยัง
แล้วก็ใส่นี่ครับ
ปลาร้านะจ๊ะ
ปลาร้า นี่อะไรอีก
ปลาร้านะจ๊ะ ก็หมดแค่นี้ด้วย หอมอันนี้ไม่ต้องใส่
ข้าวคั่ว
ก็หนึ่งกับข้าวเบียร์เลยดิ มา เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้จ้ะ
ใส่แค่นี้จริงๆเหรอ ปรุงแค่นี้เหรอแม่ มีอะไรอีกไหม
ปรุงแค่นี้นะใส่ เดี๋ยวแม่สิเปิดให้เบิ่งเวลาเปิด เวลามันสุกแล้ว เฮาสิหมกใส่ตองบ่ ยายเบ็ดเอาตองไว้ใส่นี่วะ
นั่นไง อยู่ในนั้นไง ยังเห็นอยู่เลย
กล้าซิมบ่นี่เก่ง มันดิบนะ
เอาดิบก็ชิมน้ำมันได้ จิ้ม
นี่ยังกระเทา
อันนี้ตองกับหมกใส่ตอง
ก็ชิมติดแต่อย่างเงี้ย ไม่ได้กินเนื้อปลาสักหน่อย
มันดิบอะ
อุ้ย
แต่คิดว่ามันต้องจางอยู่แล้วล่ะ
ใส่อีก ใส่ปลาแดกอีก
ก็ว่าแม่เฮ็ดได้กินบ่ค่อยซิมดอก
กินไงก็กินแหละ กินละเองเนาะ
แค่นี้ก็พอแล้ว
เออ
มันจางเขาก็เอาน้ำปลาใส่ บ่กล้าซิมดอก อุ้ย มันได้หลายหมกอยู่ตัวนี้ อันนี้เราทำกินเองนะคะ แต่ว่าครัวแม่บ้านแล้วก็เมียนแบบสะอาดดีดอก
ไหนทำอะไรอีก
ก็ห่อหมก
ไหนเอาใบตองมาก่อน
เออ ก็สิไปหาแหละ
นั่นเด้
ต้องห่อให้ตอง
แม่จะห่อหมกเหรอ
ยกครับ ก็ต้องได้หา เพราะหาปกติ อันนี้คือเราทำกินเองไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องซีโลหิตนะคะ บ่ต้องไปตัดตองตัดอิหยังดอกค่ะ เพราะเราห่อตามแบบเราสะดวกสบายของเรา
เราไม่ได้ทำขายเนาะ ทำกินเอง
ก็เฮ็ดขายก็เฮ็ดคือกันนี่แหละ มันบ่แตกต่างกันดอกแต่ว่าการของคนอื่นทำขายเนี่ยเขาไม่เห็น
อ๋อ ใส่แบบนี้เลยนะครับ อ๋อ ห่อหมก เป็นอย่างนี้นี่เอง
เก็บบ่เฮ็ดนี่
เคยทำแต่หมกหน่อไม้
ก็คือกันนี่ล่ะ
อุ้ย สีสันน่ากินมากเลยทุกคนดูสิ
เวลามันสุกเดี๋ยวแม่จะเปิดให้ เดี๋ยวแม่จะส่งให้ดู
เออ
เดี๋ยวเอานี่โรยอีกก่อนนะ แม่ชอบเนี่ย
อุ้ย ทุกคนน่ากินนะ
โอ้ย มันบ่ทันสุกก็ยังว่าน่ากินอยู่ ไก่มันสุกก็นี่ เราจะห่อแบบนี้นะคะ
ถ้าสุกแล้วมันจะแซ่บไหมล่ะ
แซ่บพอลูกอยู่ในท้องพุ่นล่ะ
นี่ก็ดู โอ้ย หมกใหญ่มากแม่
เฮ็ดกินเนาะหมก
นี่นะครับ ห่อหมก อ๋อ นี่คือการห่อแล้วก็เขาเลยเรียกว่าห่อหมก ต้องห่อนะ
อุ้ย มันห่อใหญ่จริง
มันจะสุกถึงกันไหม
สุกโพด อิหยังสิสู้ไฟ
เอาอบได้ไหม
ได้เบิด แต่คนก็ใหม่
นี่
ยังสิสู้ไฟ อะไรมันจะสู้ความร้อนจ้า เนี่ย เราทำบ้านๆ โอ๊ย
<laughs>
ตองมันหน่อย โอ๊ย จริงไหมคือฮ้อน
เออ ร้อนเหมือนกัน
ไม่เป็นไร
อากาศมันร้อน
ทำกินเอง
เออ อันนั้นแหละ ห่อไปอีกเลย
มันห่อใหญ่อะ
เออ เอาหลายๆ ชั้น
มันห่อใหญ่นะจ๊ะ มันก็เลยอันนี้
เออ
อุ๊ย เขาก็ที่แพงเลยคือเก่า เขาเฒ่าแล้วลูก เนี่ย อย่างนี้ก็ได้แล้วนะจ๊ะ
อ่ะ หนึ่งห่อจ้ะ
ได้นะ
หมกใหญ่มากทุกคน ดูดิ
แม่เคยห่อส้มขายอยู่ แต่ว่ามันก็ห่อเล็กอะ
ส้มหมูเหรอ
เออ ส้มหมูส้มงัว ห่อเล็ก ตะกี้คุณพ่อแล้วเป็นผู้คั่นให้
ต่อไปเราจะห่อหมกอีกหนึ่งหมก
มันหมกใหญ่กว่าเก่ง
หมกใหญ่ก็หมกใหญ่ไปเลย สองหมกจบ
เออ ก็กินมื้อแลงหมกหนึ่ง มื้อเช้าหมกหนึ่ง
โอ้ย กินไปเลยสองหมกทีเดียว
ก็ต้อง อุ๊ย แต่ปลากับตอนใหญ่แล้วก็หลายอยู่
อุ๊ย จ้ำข้าวเหนียวเนาะ เอาใหม่สิ
เฮ็ดได้
อุ๊ย ทุกคนดูสีสันสิ น่ากิน ใส่พริกใส่อะไรไปด้วย
ต้อง ถ้ามันหมกเนี่ยต้องหมก ต้องห่อลายนี่ บลีตรามา
น่ากินมาก เออ นี่กำลังห่อนะครับ
เพราะมันหมกใหญ่ไง ก็ต้องเอาอันนี้
เออ
โอ๊ย อันนี้ก็ยังบ่นั่นอยู่เก่ง มันหมกใหญ่ มันขึ้นบ่ได้
ขัดไปเลย
ปัจจุบันแม่เฮ็ดบ่เป็นอีกละ
ขัดไปเลย
เฮ็ดเป็นโพด ขัดไปเลยจ้ะ
นี่นะครับ สองหมก เลิศ เออ แล้วหมกตรงไหน หมกตรงไหน เอาไปต้มตรงไหนคะเนี่ย เอาไปนึ่งตรงไหน
กะแก๊ส
อ๋อ นึ่งแก๊สนะครับ ก็จะเสร็จแล้ว ไหน ไปไหนอีก
น้ำ น้ำมันอยู่พี้ บ่น้ำอีก ข้าวหมอแห้งอีก เขายังมีคลิปอยู่บ้าน หันมาภาคอีสานเขาอยู่อดน้ำ เขายังดังเขายังมีคลิปนั่น
อดน้ำยังไง
อดน้ำ บ่มีน้ำกิน บ่มีน้ำใช้
บ้าเหรอ น้ำเยอะแยะ
เอาอีหลีเด้อล่ะ เอาอีหลีเด้อ เก่งๆ
เอาหมกใส่อันนี้เลยเหรอ หมกวางในนี้เหรอ
เออ เพราะว่าเราไม่ใช้ซึ้งค่ะ ซึ้งก็มีอยู่ขี้คร้านคน
เออ <laughs> คือขี้คร้าน เอางี้
นี่ไง อะไรที่มันง่ายเราก็ทำ
ง่ายๆ นะครับ แล้วก็
อย่าไปเฮ็ดยากนะ
ลงบัวอย่างงี้
เฮ็ดยากมันยาก
ลงบัวอย่างงี้
บ่เรื่องยากมันยิ่งยาก
นี่
บ่ต้องเฮ็ดยากจ้ะ
ปิดฝาไหม เราต้องปิดฝาไหมแม่
มาเบิ่งดู
ดูนะครับ นี่
เฮ็ดมันยากมันก็ยากจ้า
ว้าว โอ้ย
กระทะ ฝาปิดหม้อแม่อยู่ไส
ไม่เห็นหรอก
ฝาปิดหม้ออยู่พุ่นอีกแล้ว
ไหนอยู่พุ่นอยู่ไหน อยู่นู่นติ
มันใช้เป็น เอาไปทางนั้น เอาไว้ทางนั้นก็ต้องเดินไปเอาอีก เอามาเบิ่งค่ะ ว่าเสียตัวแม่บ้านเขาล้างไว้ที่เนาะ
แล้วไปเอามาพร้อมกันเนี่ย งง
มันก็บ่รู้ล่ะว่าอันไหนอยู่ไสนี่ ในเมื่อที่นั้นไม่มี เราก็ต้องหาให้มันเจอ นี่ไงมันอยู่ที่นี่
เออ
อันแม่บ้านเอามางุ้มไว้พี้จ้า แม่บ้านไม่ได้งุ้มไว้นี่ดอก
เออ
เนี่ยมันอยู่ที่นี่อะ
กว่าจะเสร็จแต่ละเมนู
เพราะว่าล้างนี้พี่เก็บตรงนี้ เห็นป่ะนะ เห็นป่ะ
แต่ไปที่ทำไปอยู่ตรงนู้นไง
มันกะ พื้นที่เขาบ่หลายอะกิ่ง
เออ
อันตีกันบ่ได้ดอก เพราะว่าพื้นที่แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
เออ
เพราะว่าบ้านบางคนน่ะมันก็ต้องกว้างใหญ่ไพศาลอยู่แล้ว ของเรามันไม่กว้างไง ก็นี่ไง
เออ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็รออย่างเดียว
ก็นี่ไง มันก็ได้แล้วเนี่ย
ประมาณกี่นาทีคุณแม่
คัน 2 นาทีปลาก็สิบ่สุกเนาะ
เออ
ก็สิจ้ำไปสิมื่นรวยๆ เนาะ กะพูน
เออ
ประมาณ 10 กว่านาทีหรือ 20 นาที
ครึ่งชั่วโมงอ่ะ ให้ครึ่งชั่วโมง
เออ
สุกๆ นะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูหมกปลาช่อน
วันนี้ไม่ได้สินึ่งข้าวจ้ำบุยๆ เอา
ใช่
มื้อแลงสิจ้ำให้เพิ่นเบิ่ง
เออ เดี๋ยวใครอยากดูตอนสุก เดี๋ยวไปดูกับแม่หอยนะครับ นี่ อันนี้คือวิธีทำเนาะ อันนี้หมกปลาอะไรนะแม่
หมกปลาค่อ
หมกปลาค่อนะครับ
หมกปลาค่อ หมกปลาค่อค่ะ ค่อพี่อาย
ขึ้นนะ เอ้ย